เปียว เฮ้ยโหสกอร์ฟิลไปไหนวะวันนี้ สกอร์ฟิลหาย ไอ วี พี หายไปไหนนะ วี พี ขอดู วี พี หน่อย วี พี ก็หายแป๊บนึง วี พี อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โห วี พี อยู่ใต้แท็กซี่เหมือนเดิมฮะ <laughs> ชาวแก๊งไม่ได้ยินหรอครับผม กระโปรงสั้นกระโปรงสั้นแต่ไข่ยาวนะเฟี้ยว <laughs>
แล้วไปไหนมาเป็นหาอยู่
ครับผม
ซื้อไก่มา
อ่าคุณตันมาฮะเราดูก่อนนะครับผม เนี่ย
ซื้อไก่ไม่มันไปไหนเนี่ย
ครับผม เนี่ยคุณตันคุณเนี่ยเดี๋ยว สักครู่นะครับ หายไปไหนครับ
ไม่รู้ไปไหนเนี่ยซื้อไก่ง่ายเนี่ย
อ๋อ หมายถึงไอ้ตัวนั่นเหรอ
เออถามเตะทั้งไอ้โก้ด้วยโก้หัวค่ำอยู่ไปขึ้นไปนอนแน่เลย
อ๋อ
แต่ไอ้ป๊อปไปอยู่แถวนี้แหละ เตะไอ้ป๊อปไป เอาอยู่บ้านเอ้ยไม่ได้
ครู่นะครับ
แก
เนี่ยอันนี้คุณคุณตันนะคุณตันคุณตันเมื่อกี้เมื่อกี้คุณตันนะเสียงคุณตันนะที่มาคุย คุณตันแจกโชคนะฮะมาถึงที่เลยคุณตัน
อยู่หน้าซอยเหรอวะ
เฟี้ยว นะเดี๋ยวเราไปให้ชาวแก๊งกัน ให้ชาวแก๊ง วี พี เนี่ย เนี่ย เนี่ยแหม คุณตันมาให้โชคถึงที่เฟี้ยว เดี๋ยวเรา ให้ชาวแก๊งติดแอนก่อนฮะเนี่ยต้องเรียงดีๆก่อนฟับเนี่ย เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ <laughs> เปียวนะเนี่ย เนี่ยนะ คุณไตกำลังมองอยู่ว่าคือ ชีวิตนี้หนทางจะต้องเป็นยังไงต่อไปฮะใช่เพราะว่าชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ อ่ะจบไปฮะ วี พี เราต้องก้าวข้ามไปก่อนนะอ่ะคุณตันยังคุณตันเดินมาแล้วนี่มาแอบส่องเฟี้ยวคุณตัน นี่ฮะเฟี้ยวอ่ะเนี้ย วี พี เนี่ยนะ วี พี เฟี้ยวอ่ะฮัลโหลฮัลโหล my friend <laughs> วี พี แม่งมึนตลอดเลยไอ้ดักเป๋อ <laughs> อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ เนี่ย เนี่ย เฟี้ยว <laughs> นะ อ่าอยากได้รถเบนซ์ก็มานะฮะโถจะแจกถึงที่อยู่แล้วเฟี้ยว <laughs> เอ่อสโกฟิลน่าจะหายไปนะครับผม เนี่ยฮะสโกฟิลไม่รู้หายไปไหน ไม่รู้เจอคุณตันจับไปหรือเปล่าใช่ ไปครับผม นี่ฮะเป็นไง คุณตันบอกมาแบบมั่นใจอยู่แล้วมาด้วยความมั่นใจ ยิ่งใส่ท้องเส้นใหญ่ จะกินก๋วยเตี๋ยวเส้นนั้น ร่างกายแข็งแรงอดทนทำมาหากิน <laughs> เฟี้ยว